สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปแรกที่เราจะมารีวิว Keenz Scooter แบบ Unbox นะคะ และด้านหน้านี้ค่ะ ก็คือ Keenz Scooter รุ่น Fold and Go จะสังเกตได้ว่าด้านหน้ากล่องนะคะ จะมีรูป Keenz Scooter อยู่ และ packaging เขาค่ะ คุณแม่สามารถที่จะผูกโบน่ารักน่ารักเป็นของขวัญให้กับน้องได้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดฟังก์ชันจัดเต็ม และที่สำคัญสามารถใช้ได้ตั้งแต่น้องวัย สาม ขวบใช้ได้นะคะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ unbox กันเลยค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ จะเห็น Keenz Scooter ถูกห่อหุ้มด้วย bubble กันกระแทกนะคะ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ดึงไปด้านข้างนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวฐานมีความกว้าง มีความหนา ฐานมีความแข็งแรง น้องจะรู้สึกถึงความมั่นคงนะคะ สามารถที่จะบังคับเลี้ยวง่ายนะคะ ในส่วนของเบรกค่ะ มีทั้งสองเบรก ไม่ว่าจะเป็นเบรกมือ หรือเบรกเท้านะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูงเลยค่ะ สามารถปรับระดับได้สูงถึง สาม ระดับเลยค่ะ เวลาที่น้องใช้งานนะคะ สังเกตที่ล้อค่ะ ล้อจะปล่อยแสงได้ด้วยนะคะ นี่ มีล้อไฟนะคะ สวยมากเลย และด้านในกล่องนะคะ เขาจะมีประแจแถมให้ด้วยค่ะ สำหรับเวลาที่เราอยากจะขันน็อตปรับตกแต่งนะคะ